สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดียามค่ำคืนนะครับ ในวันนี้พามาชมไม้มงคลนะครับที่ น่าภาคภูมิใจอีกหนึ่งชนิดเลยครับ และอยู่ในกระถางตรงนี้นะครับก็ถือว่ามีอยู่ หลายหัวทีเดียวนะครับ ในคราวแรกต้องบอกเลยว่าเขา คล้ายกับว่าน มหาลาภนะแต่ณตอนนี้ไม่ใช่ครับเมื่อ ใบได้ออกมาลักษณะนี้แล้วครับผม ก็ได้สอบถามไปยังผู้ที่อยู่ในวงการ ว่านมงคลนะครับแล้วก็ รอบรู้ในด้านนี้ก็คือ น้าหน่อยจากบ้านไร่วังพยอมนะครับท่านก็ให้คำแนะนำมาว่า น่าจะเป็นว่านมหาโชคครับผม คือในตอนแรกต้องบอกว่าใบเขาจะค่อนข้างป้อมสั้นนะฮะ อย่างนี้นะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยครับ ไม่ใช่นะฮะ ใบยาวนะครับ ใหญ่เท่ากับฝ่ามือเลยนะครับผมตรงนี้ เนี่ย โคนใบเป็นลักษณะแบบนี้ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่นะฮะ สำหรับการดูแลให้ปุ๋ยตรงนี้ผม ก็มีปุ๋ยละลายช้าแล้วก็มี รองพื้นด้วย กาบมะพร้าวสับแช่น้ำแล้วก็มีถ่านด้วยนะครับ แล้วก็ที่ ใส่ลงไปล่าสุดเนี่ยก็ เชื่อว่าจะช่วยป้องกันในส่วนของพวก เพลี้ย หรือว่าแมลงบางชนิด ก็คือเป็นขี้เถ้านะผมใส่ขี้เถ้าเข้าไปก็รู้สึกว่า เขามีความเจริญเติบโตงอกงามแบบนี้เลยนะฮะ แรกๆต้องบอกว่าเขาแบบดูโทรมมากเลย หลังจากที่ผมใส่ขี้เถ้าเข้าไปเนี่ยครับเนี่ยคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น กับ พืชแบบว่าไม้กระถางหลายชนิดรู้สึกว่า เขา สวยงาม สดชื่นขึ้นมานะฮะ เนี่ย ขี้เถ้าฮะสังเกตได้เลยผมใส่ขี้เถ้า ก็จะช่วยป้องกันพวกหอยทากประมาณนี้ผมก็ลองใส่ไปแต่ว่าก็ได้ผลดีเกินคาดนะฮะบอกเลยขี้เถ้าแล้วนี่เขาก็เริ่มแทงช่อดอกขึ้นมา1ช่อนะฮะเนี่ย เพิ่งสังเกตเห็นวันนี้ก็เลยรีบถ่ายให้ชมเลยนะฮะ นี่ครับ ไม้มงคลนะครับ เชื่อว่า ช่วย เรื่องของการ บันดาลโชคลาภตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ บันดาลความโชคดี ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ไม้มงคลโบราณที่น่าสะสมเลยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าได้ผลลัพธ์ดีเกินคาดสำหรับ การใส่ขี้เถ้าเข้าไปตรงนี้ แล้วก็วางไว้ที่สูงแบบนี้นะครับ ดินก็ต้องเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดี ใบแรกๆเขาใบป้อมนะคล้ายกับว่าน มหาลาภนะซึ่งว่านมหาลาภเองเนี่ย ดอกเขาจะ ถ้าออกดอกก็จะสังเกตเห็นว่า จะมีดอกเป็นช่อสีส้มนะฮะ อันนี้ก็ดูจากลักษณะแล้วก็น่าจะเป็นว่าน มหาโชคนะครับผม หรือคล้ายๆกับกวักนางพญาใหญ่นะที่ผมก็ไม่ได้ เชี่ยวชาญตรงนี้นะครับ ก็สอบถามจากผู้ที่ มีความรอบรู้ด้านนี้นะครับน้าหน่อยผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่านเลย น้าเล็กเนี่ยลอง สอบถามข้อมูลท่านได้นะครับเนี่ย ไม้มงคลน่าสะสมมากครับผม ก็มาลุ้นชมดอกของเขานะครับ ครับผม นำเสนอเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โชคดีมีชัย พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ